สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ ผมชื่อคิงนะ จากเพจ Meawbin_Investor เทรดลงทุนเชิงกลยุทธ์นะครับ หัวข้อไลฟ์วันนี้นะ ก็อยากจะมาแชร์เรื่องของพื้นฐานการวางโซน grid นะครับสำหรับคนที่ กำลังจะหัดใช้ Grid Trading เนาะสำหรับคนที่กำลังเพิ่งเริ่มศึกษาเพิ่งเริ่มลองทดลองเทรดด้วยระบบ Grid Trading นะครับ เราก็มาแนะนำเรื่องพื้นฐานของการวางโซนกันว่ามันมีอะไรบ้างที่เป็นส่วนสำคัญ และเป็นส่วนของพื้นฐานที่คุณต้องทำความเข้าใจกันก่อนนั่นเองนะครับ โอเค โดย Grid Trading เนี่ยครับ ย้อนกลับไปไลฟ์ที่แล้วนะ ไปลองดูไลฟ์ที่แล้วหรือวิดีโอก่อนๆหน้านี้ดูนะครับ ว่ามันคืออะไรเนาะ ย้อนอีกทีว่า Grid Trading คือระบบในการบริหารจัดการทรัพยากรนะครับในการเทรดหรือการกระจายทรัพยากรออกไปในพื้นที่ต่างๆนะครับ เพื่อให้เกิดเขาเรียกอะไรนะ เพื่อให้เกิด การใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่าในแต่ละระดับราคาเนาะแล้วก็เพื่อให้เราสามารถที่จะเทรดได้นะครับในทุกระดับราคานั่นเอง มีภาพไหมขอภาพประกอบ grid ก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับพอเราสามารถที่จะกระจายพอเรากระจายทรัพยากรออกไปในระดับราคานะครับหลายๆราคาหรือทุกๆราคาที่เราสนใจเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะสามารถที่จะเทรดแล้วก็สร้าง cash flow สร้างกำไรได้ในทุกๆระดับราคาที่เราแบ่งเอาไว้ ดังนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการเทรด grid นะครับก็คือการออกแบบโซน การวางโซนนั่นเองประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างของการเทรด grid เนาะ เราก็จะเห็นนะครับว่าโอเคมันก็จะมีการแบ่งทรัพยากรออกไปเทรดในแต่ละระดับราคาที่แตกต่างกันประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะมาคุยถึงเรื่องของพื้นฐานและ เนาะเรารู้แล้วว่าการเทรด grid คือการกระจายทรัพยากรใช่ไหมครับมันก็จะมีเรื่องของการวางแผนออกแบบว่าเราจะกระจายทรัพยากรออกไปยังไงบ้างแบบไหนบ้างนะครับโดยมีพื้นฐานการวางโซนเนี่ยอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 3 ส่วนนะครับพื้นฐานนะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ส่วนที่คุณจะต้อง ทำความเข้าใจหรือจะต้องรู้นะครับสำหรับคนที่เทรด Grid Trading นะครับ โอเคพื้นฐานการวางโซน มีอยู่ทั้งหมด3ส่วนที่คุณต้องรู้ส่วนแรกเราจะเรียกว่า lower zone upper zone นะครับคืออะไรก็คือกรอบบนกับกรอบล่างเนี่ย นะครับถ้าคุณไปเทรดที่ไหนหรือแม้แต่ไปใช้บอทของที่ไหนก็ตามนะครับ3ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักที่คุณจะต้องกรอกนะหรือคุณจะต้อง setting มัน นะครับก็คือ1 lower zone upper zone นะครับบางที่ถ้าในสายหุ้นเขาจะเรียกว่า ceiling กับ floor สูงสุดกับต่ำสุด ถ้าเป็นผมเมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะเรียกว่า max zone กับ min zone นะครับ จะเรียกอะไรก็ได้แล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยในตลาดคริปโตบอทหลายๆตัวที่มีให้บริการนะครับหรือแม้แต่ในสื่อต่างๆเนี่ยเขาก็จะคุยว่ามันเป็น upper zone กับ lower zone เนาะเราก็จำเป็นชื่อนี้เอาแล้วกันนะครับก็คือกรอบบนกับกรอบล่างเนาะส่วนที่2ก็คือเรื่องของ gap ครับ ระยะห่างระหว่างโซนตรงนี้แหละ ในแต่ละโซนนะครับ max zone min zone เสร็จแล้วเรามาซอยย่อยแบ่งทรัพยากรออกเป็นระดับต่างๆนะครับ ซึ่งไอระยะห่างของทรัพยากรเนี่ยเราจะเรียกว่า gap เนาะ gap ยังมีอีกหลายส่วนนะครับ ก็จะเป็น gap เรื่องเป็น size ZE เนาะแล้วก็เป็นnumber ก็คือจำนวนของโซนนั่นเองว่าจะมีทั้งหมดกี่จำนวน ซึ่งมันแปรผันตรงกันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราอยากได้จำนวนเยอะเราก็ต้องซอยถี่ gap ระยะห่างมันก็จะแคบลง แต่ถ้าเราขยาย gap ให้มันกว้างขึ้นนะครับจำนวนโซนมันก็ลดลงนั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับ โอเค ตรงนี้มีหลายชื่อเหมือนกัน บางที่ก็เรียกโซน บางที่ก็เรียก นึกไม่ออกแล้ว <laughs> นะครับ จะเรียก gap หรือจะเรียกโซนก็แล้วแต่ แต่ว่าให้จำว่ามันคือระยะห่างระหว่างโซนหรือจำนวนโซนนะครับว่าโอเคเราเทรด grid เนี่ยเราแบ่งโซนเป็นกี่โซน 100 โซน 200 โซน 500 โซน ระยะห่างแต่ละโซนเท่าไหร่ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือ value หรือ position size นั่นเองนะครับ ก็คือขนาดการเทรดนะครับของแต่ละโซนเนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะ ไม่ใช่เราสามารถกำหนดได้ เราต้องกำหนดนะครับว่าแต่ละโซนเนี่ยเราจะให้น้ำหนักในการเทรดนะครับ เท่าไหร่มากน้อยแค่ไหน เหมือน position size อะเทรดเข้ากี่หลอตเข้ากี่ไม้ ไม้ละเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้เนาะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ส่วนที่เราต้อง setting นะครับ ทีนี้มาลงรายละเอียดกันทีละส่วนเนาะ upper zone lower zone คืออะไรนะครับ หลายคนก็จะไปตั้งกัน upper zone lower zone เนาะเอ้ย แนวรับแนวต้าน นึกออกไหม แนวรับแนวต้าน แต่ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับ การตั้ง lower zone หรือ upper zone เนี่ย เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของการเทรด grid เลยนะ เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของการเทรด grid เลย หลักการในการตั้งไม่ใช่การดูที่จุดสูงสุดหรือต่ำสุดของราคาหรือของกราฟ นะครับ โดยทั่วไปแล้วเราจะพบเห็นคนที่เทรด grid นะครับ แล้ววางโซนเนาะ สิ่งที่เขาจะดูคือ เขาจะมาดู จุดต่ำสุดสูงสุดของกราฟในแต่ละช่วงเวลาที่เราสนใจนะครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นคู่อื่นนะ โอเค อ่ะ เป็น BTC เหมือนกันเนาะ เอากราฟออก ส่วนใหญ่ก็จะมา โอเค เราเทรด time frame 1 ชั่วโมง ทุกคนก็จะมา time frame 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมาดูจุดต่ำสุดกับสูงสุด แบบนี้ แล้วก็วางโซน นะครับ แล้วก็ไปกาง grid กันแบบนี้ ตึ๊ด ตึ๊ด อาจจะตรงนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งแบบนี้ถามว่าถูกไหม ก็ถูกครับไม่ได้ผิดอะไรถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิดไง มันก็สามารถทำได้แต่ผมจะมาย้อนหลักการนิดนึงครับของการวางโซน grid เนาะ การวางโซน grid ไม่ใช่การดูตัวของ upper zone lower zone ไม่ใช่การดูแนวรับแนวต้านนะครับ upper zone กับ lower zone จะบอกถึงพื้นที่ทำการเทรดของเราทั้งหมด มันหมายความว่า เรามองว่าสินค้าตัวนั้นจะวิ่งอยู่ใน พื้นที่นี้ นะครับจะวิ่งอยู่ในพื้นที่นี้โดยที่ถ้ายังอยู่ในพื้นที่นี้เราจะยังเทรดได้และเราจะยังได้เทรดดังนั้นเราต้องวางให้ครอบคลุมนะครับ ความหมายใกล้เคียงกันแต่ต่างกันลิบนะ จำไว้ upper zone lower zone ไม่ใช่แนวรับแนวต้านไม่ใช่จุดสูงสุดต่ำสุดของกราฟแต่คือพื้นที่นะครับการตีกรอบพื้นที่สำหรับการเทรดของเรา ว่าเราจะมองพื้นที่ตรงไหนเป็นพื้นที่การเทรดและตรงไหนเราจะหยุดเทรด แค่นั้นเองหลุดบนขึ้นไปก็หยุดหลุดล่างลงมาก็หยุด นั่นคือหลักการของ Grid Trading Upper Zone Lower Zone นะครับเป็นไปได้วางให้ครอบคลุมเนาะ ผมวางยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ผมวางยังไง ผมวางอย่างนี้เลยครับ ขออนุญาตกลับไปที่ BTC เนาะ นี่ครับ เป็นผมวางอย่างนี้นะ ครอบคลุมพื้นที่ระดับนี้นะแบ่งเป็นหลาย layer หน่อยนะครับแต่ก็มองแบบขนาดนี้เลยนะ นั่นคือพื้นที่ทำการของผมประมาณนี้ เนาะ ในความเสี่ยงต่ำนะครับย้ำด้วยนะ โอเคต่อมานะครับหลังจากเราได้ upper zone lower zone แล้วเราได้พื้นที่ทำการแล้วเราก็ต้องมาแบ่งครับ เป็นพื้นที่ย่อยๆย่อยลงมาอีกนะครับนั่นก็คือแกปหรือระยะห่างระหว่างโซนแต่ละโซนนั่นเองนะครับแกปไม่ใช่ยิ่งถี่ยิ่งดีนะครับ แกปความหมายของระยะห่างโซนระยะห่างระหว่างโซนเนี่ยคือ แกปคือจุดที่เราจะ take action ส่งผลต่อการแบ่งทรัพยากรโดยตรง ยิ่งคุณใช้ สมมติคุณมีเงินล้านหนึ่ง คุณแบ่งแกปออกเป็นทั้งหมด100แกป นึกออกไหมแต่ละแกปคุณก็จะต้องใช้ทรัพยากร10,000โซนละ10,000ว่างั้นเถอะ เนาะแต่ถ้าคุณแบ่งเป็นพันโซนพันแกปแกปเป็นพันโซนนะครับคุณก็ใช้ทรัพยากรน้อยลงในแต่ละโซนพอใช้ทรัพยากรน้อยลงก็เกิดการซื้อขายที่น้อยลงเล็กลงแล้วก็ต้องถี่ขึ้นนะครับประมาณนี้ดังนั้นแกปคือพื้นที่ทำการเอาจริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำว่าให้ดูจากเงินทุนครับ ให้ดูจากเงินทุน บางครั้งบางทีเราอยากจะซอย grid เยอะๆถี่ๆเราอยากจะบีบ gap ออกมาให้แคบที่สุดเพื่อจะทำกำไรอะไรนู่นนี่นั่นแต่ว่าเงินทุนเราไม่พอเพราะว่าขั้นต่ำในการซื้อขายมันไม่พออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเช่นคุณมีเงิน100เหรียญนะครับ100เหรียญเนาะไปเทรดใน Binance นะครับมีขั้นต่ำการเทรดอยู่ที่ออเดอร์ละ10เหรียญดังนั้นเนี่ย คุณก็ต้องแบ่งได้แค่10โซนนะครับมันก็กำหนด gap มาโดยปริยายอยู่แล้วครับประมาณนี้เนาะเรื่อง gap เนี่ยจริงๆมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าหลักการแล้วคือแค่นี้แบ่ง gap ไม่ต้องแบ่ง ไม่ต้องคิดเยอะเลยหลักการแรกเลยดูว่ามีตังค์เท่าไหร่ นะครับแล้วแบ่งตามจำนวนเงินหรือขั้นต่ำก่อนสำหรับมือใหม่นะครับแต่ว่าถ้าใครเงินเยอะเนี่ย gap เนี่ยก็ไปดูเรื่องต่างๆต่อไปนี้นะครับเช่น อธิบายเรื่องนี้ก่อน หลายคนจะชอบ พลาดเรื่องนี้ทุกคนจะชอบคิดว่า เก็บรอบให้ได้เยอะจะได้กำไรเยอะวาง gap ให้ถี่ที่สุดเท่าที่จะถี่ได้ก็จะได้กำไรเยอะแต่ผมจะบอกงี้ครับว่ากำไรที่เกิดจากการเทรดด้วย grid นะครับซื้อขายในรอบโซนเนาะมันเกิดขึ้นทั้งหมด2อย่างครับ คือระยะทางที่ได้กับจำนวนรอบที่ได้นะครับ2อย่างต้อง balance กัน คุณได้รอบมากก็จริงแต่คุณเก็บระยะทางไม่ได้นะครับมันอาจจะสู้การได้รอบน้อยแล้วเก็บระยะทางได้มาก ไม่ได้ก็ได้ซึ่งมีเคสทดลองเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับและที่สำคัญคือ อันนี้ผมข้องใจมากเลยคนเทรดมือเนี่ยจะชอบซอย grid ให้แบบถี่มากๆนะครับ <laughs> ไม่รู้จะซอยไปทำไมนักหนาให้โซนมันแคบมากๆแล้วก็เทรดบ่อยๆคือเราเป็นคนถ้าคุณใช้เทรดด้วยมือนะครับคุณเทรดสู้บอทไม่ได้อยู่แล้วคุณอย่าไปเก็บรอบสู้กับบอทเลยให้คุณไปเก็บระยะในการรวบซื้อรวบขายเอาแต่ถ้าคุณเทรดด้วยบอทนะครับคุณจะเก็บระยะสู้คนก็ไม่ได้เพราะว่าบอทมันไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับบอทมันมีหน้าที่แค่ทำตามเนาะ ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทรดด้วยมือ ก็ เขาเรียกอะไร ทำโซนให้กว้างหน่อยก็ได้ครับมันไม่ต้องซอยถี่ขนาดนั้นเนาะถ้าเทรดด้วยบอทคุณจะถี่ก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วก็ต้องมาดูเรื่องของ ความจริงบนโลกที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับลองไปอ่านบทความย้อนหลังก็ได้เนาะ ระหว่างเรื่องของการซอยถี่กับซอยห่าง นะครับอันเนี้ยมาแสดงให้ดูว่า หลักการของการซอยถี่ กับหลักการของการซอย ให้มันพอดีกับระยะของการวิ่งเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับจากตรงเนี้ยเคสง่ายๆเลยนะ สมมติว่าถ้าตลาดวิ่งเป็นเทรนด์เนาะ เราซอยแค่2โซนกับซอย4โซนนะครับ1 1 2 3 4 4โซนกับ2โซนเนี่ยครับเอาเข้าจริงๆถ้าเทรดด้วยทรัพยากรที่เท่ากันเงินที่เท่ากันการวิ่งของตลาดที่เท่ากันแล้วออกได้ในจุดที่ราคา25บาทเท่ากันเป๊ะนะครับการซอยถี่เนี่ยทำให้กำไรที่ออกมาได้แค่50เหรียญสมมุตินะแต่ซอยห่างเนี่ยครับกำไรออกมาได้60เหรียญ เห็นไหมครับว่า เฮ้ย มันไม่ได้แปลว่ายิ่งซอยถี่จะยิ่งดีเนาะและในทางกลับกันนะครับถ้าเราวางไม่ดีเนี่ยหรือตลาดไซด์เวย์แล้วเราครอบคลุมสินค้าไม่ดีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเปลืองทรัพยากรเปล่าๆไปเลยนะสำหรับการซอยถี่ซอยถี่คุณถ้าตลาดเหวี่ยงเบาๆเนาะซอยถี่คุณก็ได้60ซอยห่างคุณก็ได้60เท่าเดิมเทรด2ครั้งกับเทรด6ครั้งด้วย นะครับความเหนื่อยมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นน่ะผมก็คิดว่าตรงเนี้ย ก็น่าจะคุ้มกว่าแต่ในทางกลับกันอีกนะครับถ้าตลาดเป็น sideway แน่นอนครับซอยถี่ดีกว่าเพราะเก็บรอบได้มากกว่าเยอะมากๆแต่ก็จะเหนื่อยถ้าเทรดมือมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้ โอเค ลงทุนต้องมีเงินทุนเท่าไหร่ดีครับเทรด grid เหรอจริงๆแล้ว10เหรียญ20เหรียญก็ได้แต่เพียงแต่ว่า Product ที่เราเข้าไปเทรดมันคือ Product อะไรถ้าอย่างเทรด Bitcoin นะครับในตลาดคริปโตเนาะเทรดคริปโตตอนนี้ขั้นต่ำส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ5เหรียญหรือ10เหรียญก็ดูโซนด้วยถ้าจะเอา100โซนก็ต้องมีเงินอย่างน้อย 500-600 เหรียญ นะครับแต่ถ้าไปเทรดพวก leverage token หรือ ETH อย่างเงี้ยครับ leverage token ขั้นต่ำคือ 0.1 เหรียญต่อการวาง1ไม้ นึกออกไหมขั้นต่ำคือ 0.1 เหรียญก็แปลว่า10เหรียญคุณก็วางได้100โซนละ มันก็พอได้แต่ประเด็นคือ10เหรียญเนี่ยเทรด grid เนี่ย nature ของ grid เนี่ยมันได้กำไรไม่เยอะเนาะปีหนึ่งสัก 30-40% ก็เยอะแล้วถ้าคุณวาง10เหรียญปีหนึ่งได้กำไร4เหรียญโอเคไหมอ่ะโอเคก็จัดไปนะประมาณนั้นนะครับ น้องตุลบอกจุกๆแซวแซวน้องตุลไม่ต้องซีเรียสนะคือไม่ใช่น้องตุลคนเดียวที่ถามคำถามนี้เข้ามานะครับ มีเยอะมากทุกคนชอบคิดว่าซอยถี่ดีนะครับ ดังนั้นสรุปอีกทีนึงนะครับเรื่องของ gap เนาะ ซอยถี่ไม่ได้แปลว่าดีนะครับซอยห่างก็ไม่ได้แปลว่าดีเนาะมันจะมีจุดที่เหมาะสมนะครับของมันนะครับ แล้วก็จุดประสงค์ของการใช้งานด้วยความจริงซอยถี่แม้จะได้กำไรน้อยกว่า นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่เขาเน้นเอากำไรไปต่อยอดแบบเร็วๆอ่ะเอาไปต่อยอดทุกชั่วโมงหรือทุกวันอย่างเงี้ยครับ มันก็เหมาะกว่าเพราะเขาดึง cash flow ออกมาได้บ่อยกว่าและถี่กว่าเนาะโอเคอันนี้เอามายืนยันให้ดูอีกทีนึงครับเป็นผล test แล้วกันเนาะ ผล test ทำไว้ให้เพื่อนๆในกลุ่มนะครับดูเนาะ ก็ลอง test ทุกอย่างเหมือนกัน ไม่อธิบายเยอะทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับต่างกันแค่ซอย 1% กับซอย 0.3% นะครับในการวาง grid เนาะ gap เนี่ยห่างกัน 0.3% กับ 0.1% ดูตรงนี้อีกทีหนึ่ง gap นะครับคือระยะห่างระหว่างโซนเนี่ยห่างกันไม่เท่ากัน เนาะ ผลที่ได้ออกมาอย่างนี้ครับตัว 1% นะครับ เห็นไหมเราเก็บรอบเก็บ cash flow ไปทั้งหมด 4.88 เหรียญ นะครับทุกอย่างเหมือนกันเลยนะ ทีนี้มาดูเทรดไป562รอบก็ถือว่าเยอะนะ มาดูตัวนี้ครับซอยถี่ครับเทรดไป 3,451 รอบ เทรดไปบ่อยกว่าเท่าไหร่เท่า6 5 30 7 เท่า นึกออกไหม รอบในการเหวี่ยงมากกว่า7เท่าแต่กำไรน้อยลงครับ อย่างที่บอกครับว่า กำไรเนี่ย ในการเทรด grid เนี่ยมันเกิดขึ้น จาก2ส่วนนะครับมันเกิดขึ้นจาก2ส่วนเนาะ คือ ระยะทางกับรอบที่เก็บได้ นะครับมันต้อง balance กันความจริงแล้วการเทรด grid เนี่ยหรือเรื่องของความถี่เนี่ยมันจะมีวิธีการหานะครับระดับความถี่ที่เหมาะสมในสินค้าแต่ละประเภท นะครับเนื่องจากสินค้าแต่ละตัว product แต่ละตัวแล้วก็แต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันมีรอบการวิ่งที่ไม่เท่ากันถ้าเราวางห่างเกินไปมันก็จะเก็บรอบไม่ได้นะครับมันอาจจะเสียโอกาสไปฟรีๆแต่ถ้าวางถี่เกินไปแล้วเนี่ยนะครับ ตัวรอบเนี่ยมันไปไกลเนาะมันก็จะทำให้เกิดความ เขาเรียกอะไรไม่ match ไม่สมดุลนะครับกำไรก็จะได้น้อยดังนั้นถ้าอยากให้ได้กำไรน้อยก็มาทำการบ้านเรื่องความถี่เรื่องของระยะ gap ที่เหมาะสมนั่นเองนะครับประมาณนี้ โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้เรื่องของ gap แต่ว่าอาจจะยังไม่จำเป็นสำหรับตอนนี้นะครับ gap มี2ประเภทเนาะ จะมีแบบ fixed price กับ percent trade นะครับคุณอาจจะ fix gap เป็น price ก็ได้เช่น นะครับตัวอย่างแบบนี้เนาะ สินค้านะครับ max zone min zone อยู่ที่60กับ0วางโซนแบบนี้ให้ gap เนี่ยห่างกันทั้งหมด20ตลอดเวลานะครับอันนี้คือแบ่งตาม fixed price ข้อเสียของ fixed price ก็คือระยะการวิ่งนะครับแต่ละโซนเนี่ยไม่เท่ากัน ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าลงมาถึงตรงเนี้ย ขึ้นไปเนี่ยมันใช้พลังงานเนี่ยประมาณ 50% ในการขึ้น ถูกต้องไหม แต่ถ้ามันลงมาอีกนะครับมันขึ้นไปมันต้องใช้พลังงาน 100% ซึ่ง ภาพรวมมันจะทำให้โซนล่างมันกว้างขึ้นอธิบายอย่างนี้แล้วกันเนาะ ต่อมาตัวเปอร์เซ็นต์ grid นะครับแทนที่เราจะแบ่งตาม price เรามาแบ่งตามเปอร์เซ็นต์แทนนะครับให้ gap แต่ละ gap เนี่ยห่างกันเท่ากับเปอร์เซ็นต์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 ไปเรื่อยๆนะครับจะสังเกตว่าโซนมันจะแคบลงเรื่อยๆนะครับก็เป็น nature ที่ดีนะครับตัวนี้มีข้อดีในเรื่องของการ recovery นะครับในกรณีที่ตลาดลงแต่ก็มีข้อเสียถ้าตลาดวิ่งอยู่โซนบนก็ใช้ทรัพยากรน้อยได้กำไรน้อยประมาณนี้ครับ โอเคจบแล้วเนาะเรื่อง gap ก็พยายามจะไปเร็วๆง่ายๆนะครับ3สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการออกแบบก็คือเรื่องของ value หรือ position size ที่เราใส่เข้าไปในแต่ละไม้นะครับคือการกำหนดแหละเนาะว่าในแต่ละโซนนะครับ เราจะเทรดด้วยอัตราส่วนเท่าไหร่นะครับหรือเทรดเข้าไปกี่ไม้ละกี่บาทไม้ละกี่เหรียญนั่นเองนะครับตรงนี้เราต้องดูดีๆเพราะว่าการใส่น้ำหนักมันจะทำให้เกิด น้ำหนักรวมของ grid เนี่ยครับมัน weight แตกต่างกันนะครับถ้าคุณใส่น้ำหนัก เป็น unit ไม่ได้สนใจ value อะครับ เป็น unit แล้วเท่ากันทุก unit สิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับ น้ำหนักด้านบนอ่ะมันจะไปบวมด้านบนแล้วมันจะมาเบาบางด้านล่างแปลว่าอะไรแปลว่ายิ่งด้านล่าง คุณยิ่งเทรดน้อยลงเรื่อยๆนะครับข้อเสียก็คือถ้าเกิดราคามันลงแรงๆแล้วมาเทรดอยู่โซนล่างแบบนี้ นะครับคุณจะ recovery port ช้ามาก แต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่าถ้ามันอยู่โซนบนคุณก็ recovery port ไม่ใช่ recovery ถ้ามันอยู่โซนบนคุณก็ทำกำไรได้เยอะกว่านั่นเองนะครับอ่ะแบบต่อมาก็คือแบบพีระมิดหัวตั้งปกติ นะครับคือการให้น้ำหนักนะครับ value ด้านบนเนี่ยน้อยแล้วก็มาให้น้ำหนักเยอะด้านล่างมันก็จะเกิดเป็นพีระมิดหัวตั้ง ข้อดีก็คือข้อดีข้อเสียคือตรงข้ามกันเลยครับถ้าตลาดวิ่งอยู่โซนบนกำไรน้อยแต่ถ้าตลาดลงมานะครับเราวิ่งโซนล่างแป๊บเดียว cover ได้แล้วนะครับก็ ตัดสินใจกันดูว่าทำแบบไหนจะดีส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะครับเพราะว่ามัน safe ในเรื่องของความเสี่ยงนั่นเองประมาณนี้นะครับหรือถ้าใครไม่อยากคิดมากก็ทำแบบสมดุลไปก็ได้ครับวางน้ำหนักให้มันเท่ากันไปเลยไม่ต้องคิดเยอะแค่นั้นเองเนาะ โอเคนอกจากนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าพื้นฐานการเทรดด้วย grid หรือการวางโซน grid เนี่ย นะครับมันมีแค่3ข้อจริงๆมีแค่นี้ เนาะ upper zone lower zone gap size value หรือ position size ที่ใส่เข้าไปในแต่ละโซนนะครับ3อันเนี้ยสำคัญ นะครับดูแค่3อันนี้ก่อนส่วนใครจะ advance ขึ้นไปนะครับก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วมันปรับได้เยอะในเรื่องของ grid นะครับนอกจาก lower zone upper zone เรื่องของ gap ก็ยังมีเรื่องของ timing เรื่องของการ weight value เรื่องของการใช้ product นะครับเรื่องของการใช้ leverage มันปรับได้เยอะเล่นได้เยอะครับทำเป็น multi grid ก็ได้ทำเป็น compound interest ก็ได้ใช้ technical ต่างๆมาช่วยก็ได้นะครับใช้ product นะครับหรือการวาง grid แบบเพื่อให้มัน hedge กันก็ได้มันมีวิธีการอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ประมาณนี้เนาะก็แอบแซวนิดนึงสำหรับใครที่บอกว่าโอ้ grid ง่าย grid ไม่มีอะไรเลย grid แบบโอ้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นหรือแม้แต่การบอกว่า grid ทำกำไรได้ไม่ดีทำโอ้ต่างๆนะ ประมาณนี้นะครับก็จะบอกแค่ว่าความจริงแล้วคุณอาจจะพลาดนะครับหรือไม่รู้วิธีการปรับให้มันเหมาะสมในแต่ละระดับแต่ละช่วงแต่ละสินค้าหรือการปรับต่างๆให้มันเหมาะสมนั่นเองนะครับรวมถึงอาจจะเข้าใจเรื่องของ mindset การหยิบไปใช้ผิดก็ได้ นะประมาณนี้นะครับก็จบแล้วเนาะสำหรับเรื่องของ เทคนิคพื้นฐานนะครับการวางโซน grid ทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะครับ recap กันสั้นๆนิดนึงนะครับ3ข้อมีอะไรบ้าง นะครับพื้นฐานการวางโซน grid 3ข้อมีอะไรบ้างนะครับ 1. Upper zone lower zone นะครับคืออะไร upper zone lower zone นะครับคือ พื้นที่มันตั้งแล้วมันถูกสร้างเป็นพื้นที่ในการทำการเทรดของเราความหมายคือนะครับเราอยากให้สินค้าเนี่ยอยู่ในโซนนั้น อยู่ในโซนนั้นแล้วก็เทรดหรือทำการเทรดในโซนนั้นนะครับดังนั้นการตั้ง upper zone lower zone ไม่ใช่การตั้งบน max กับ min ไม่ใช่การตั้งบน max กับ min นะครับแค่นั้นเองเนาะ สองเรื่องของ gap นะครับก็คือ gap size นะครับ หรือระยะห่างของแต่ละโซนมันคือจุดที่เราจะ take action ยิ่งเราวางถี่เรายิ่งต้อง take action บ่อยยิ่งเราวางห่าง นะครับเราก็ take action ได้น้อยลงและรวมถึง performance ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับหลายคนเข้าใจผิดว่ายิ่งวางถี่ยิ่งได้กำไรเยอะอันนี้ไม่จริง confirm เลยนะครับถ้าอยากได้กำไรเยอะหรือกำไรที่ดีที่สุดไม่ใช่วางถี่หรือวางห่างแต่เป็นการวางให้เหมาะสมนะครับกับสินค้าตัวนั้นๆหรือรอบการวิ่งของตัวนั้นๆนะครับคุณอาจใช้ ATR ช่วยก็ได้อาจใช้ข้อมูลในเชิงสถิติต่างๆมาช่วยก็ได้ว่าเฮ้ยควรจะวาง gap เท่าไหร่ให้มัน match กับการวิ่งของราคานะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกราฟประกอบกันนิดนึง อ่ะอย่าง BTC นะครับถ้าคุณเทรด time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเนาะ คุณวาง gap ประมาณสัก 5% สมมุตินะ มันก็จะเก็บรอบได้แบบนึงแต่ถ้าคุณวาง gap แล้วเกินไป เป็น 8% อย่างเงี้ยครับรอบตรงเนี้ยแทนที่มันจะเก็บรอบตรงนี้ได้เพิ่มมาอีกรอบนึงนะครับมันก็จะได้น้อยลง นึกออกไหมมันก็จะเก็บรอบไม่ได้แต่ถ้าคุณวางถี่ไปแบบเนี้ย นะครับ มันก็ทำให้คุณสิ้นเปลืองทรัพยากร นึกออกไหมในเรื่องของเวลานะครับและการ take action เนาะไปฟรีๆเพราะว่ายิ่งวางโซนถี่ นะครับราคาที่ได้นะครับในการ take profit มันยิ่งเฉลี่ยตัวเองลงไปเรื่อยๆนะครับเลยได้น้อยลงประมาณนี้เนาะส่วนสุดท้ายนะครับส่วนที่3คือ value หรือ position size ที่เราจะเทรดในแต่ละไม้แต่ละโซนนั่นเองนะครับ ก็ให้จำไว้ว่ามันมีพีระมิดคว่ำพีระมิดหงาย แล้วก็แบบสมดุลเนาะ safe ที่สุดคือ safe ที่สุดคือทำเป็นพีระมิดทรงตั้ง พีระมิดทรงนี้จะเสี่ยงนะครับพีระมิดทรงนี้จะ ค่อนข้างปลอดภัยหรือคุมความเสี่ยงได้ดี แล้วก็ในกรณีที่ตลาดมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะครับ มันจะ cover drawdown ได้ไวมาก เพราะว่าลงมาโซนล่าง มันก็จะเทรดได้กำไรเยอะขึ้น หมุนแค่ 2-3 รอบอาจจะชดเชย ดอดาวที่ติดอยู่ทั้งหมดแล้วได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ หรือถ้าคิดไม่เยอะ ไม่อยากคิดเยอะก็แบบสมดุลได้ครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ถ้าชอบ ถ้าใช่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดอะไรก็ได้ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ในส่วนของเพจ Meawbin_Investor เทรดลงทุนเชิงกลยุทธ์นะครับ ขอบคุณครับ